ดูเรื่องของการค้ามนุษย์ครับ รัฐบาลนั้นมีนโยบายสำคัญในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่นานาชาติให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อีกทั้งสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างทางสังคมและระบบเศรษฐกิจนะครับ ประเทศไทยนั้นมีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในการที่จะมาร่วมกันในครั้งนี้ รวมถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เองเนี่ยก็สนับสนุนให้มีการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในการเข้ามาแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ ล่าสุดนะครับมีหน่วยงานก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ มีการจับกลุ่มเจ้าของเรือประมงคนไทยนะครับ ที่มีพฤติกรรม บังคับใช้แรงงานลูกเรือชาวกัมพูชา แล้วก็ไปทำประมงผิดกฎหมายที่น่านน้ำสหพันธรัฐมาเลเซีย ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
เมื่อปี 2558 แรงงานชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพื่อหางานทำ เขาเดินเร่ร่อนถึงท่าเรือสะพานปลาจังหวัดสมุทรปราการ ในวันนั้นเอง ชาวกัมพูชาหลอกลวงว่ามีงานให้ทำบนเรือประมง เป็นงานที่สบาย และได้ค่าตอบแทนเป็นรายเดือน เขาจึงตอบตกลง เมื่อตกลงทำงาน นายหน้าได้พาไปส่งให้กับเจ้าของเรือคนไทย และปรากฏว่าถูกยึดเอกสารประจำตัว รวมถึงสภาพการทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก อีกทั้งตลอดระยะเวลาที่ทำงานบนเรือประมง เขาไม่เคยได้รับค่าตอบแทน มิหนำซ้ำยังถูกบังคับให้ทำงานบนเรือประมงหลายลำ ในน่านน้ำสหพันธรัฐมาเลเซีย เขาถูกไต้กงบังคับให้ทำงานบนเรือประมง ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว ไม่เคยขึ้นฝั่งเหมือนลูกเรือคนอื่นๆ เป็นระยะเวลานานเกือบ2 ปี ซ้ำยังถูกบังคับให้ทำงานต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ได้นอนเพียงวันละ4 ชั่วโมง และหากทำงานไม่เสร็จจะไม่ได้กินข้าว นอกจากนี้ไต้กงยังทำร้ายร่างกายและคอยกลั่นแกล้ง ด้วยการเอาน้ำเทใส่ในจานข้าว และเมื่อขอลาออก ไต้กงเรือกลับไม่ยอมให้ลาออก จุดพลิกผันของเหตุการณ์คือเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2560 ตำรวจน้ำมาเลเซียได้ลาดตระเวนพบว่าใบอนุญาตของเรือประมงลำดังกล่าวหมดอายุ จึงได้กลับขึ้นฝั่งที่ท่าเรือตันหยงมานิส สหพันธรัฐมาเลเซีย ระหว่างนั้นเขาได้จังหวะหลบหนีออกจากท่าเรือได้ จึงเข้าขอความช่วยเหลือจากองค์การยุติธรรมนานาชาติ ซึ่งประสานงานกับ DSI ให้รับเป็นคดีพิเศษ และพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ทำการสอบสวน และรวบรวมพยานหลักฐานจนทราบตัวเจ้าของเรือชาวไทย จึงมีการขออำนาจศาลอาญา อนุมัติหมายจับเจ้าของเรือชาวไทย อายุ 45 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดค้ามนุษย์ ร่วมกันแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ จากการบังคับใช้แรงงานบนเรือประมง สมพงษ์ ศักดิ์แก้ว ผู้อำนวยการมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน เล่าถึงเบื้องหลังภารกิจช่วยเหลือลูกเรือประมงกลับบ้าน และปัญหาค้ามนุษย์ในภาคแรงงานประมงที่คนไทยส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้มาก่อน โดย 7 เดือนที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือลูกเรือประมง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ปัญหาการค้ามนุษย์ในภาคแรงงานประมง ณ เกาะอัมบน เกาะตวน เกาะโดโบ และเกาะเบนจิน่า ประเทศอินโดนีเซีย
เราก็ยังไม่นิ่งนอนใจเนื่องจากว่าเราก็ทราบว่ามีแรงงานจำนวนหนึ่งที่อาจจะถูกหลอกลงเรือประมง อาจจะไปด้วยความสมัครใจกับไม่สมัครใจอยู่ที่น่านน้ำมาเลเซีย เราก็พบว่ามีแรงงานชาวกัมพูชาจากสมุทรปราการถูกหลอกลงเรือไปนะครับซึ่งเราอาจจะมีการติดตามอีกครั้งหนึ่ง แต่เราก็จะมีแรงงานที่เป็นคนไทยที่เคยเป็นอดีตลูกเรือประมงน่านน้ำอินโดนีเซียตอนนี้ทำงานอยู่ที่มาเลเซีย เราก็พยายามติดตามสถานการณ์ที่นั่นโดยตลอดว่าจะ สามารถที่เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือได้ยังไงในกรณีที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือสิทธิแรงงานบนเรือประมง ซึ่งเราก็อาจจะต้องติดตามกันอีกครั้ง ทางมูลที่อาเพน ได้ดำเนินการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่พี่น้องแรงงานที่ตกระกำลำบากที่น่านน้ำอินโดนีเซียณเกาะอัมบนตวนและเบนจิน่าภายใต้ปฏิบัติการชื่อว่า Seafarer Action Center หรือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือลูกเรือประมง ก่อนหน้านั้นเราทราบข่าวคราวเรื่องราวมามากกว่า 10-20 ปีว่ามีคน ไปตกระกำลำบากเสียชีวิตตายและจำนวนหนึ่ง ถูกกระบวนการนายหน้าเถื่อนทั้งที่เป็นคนไทยและคนข้ามชาติ หลอกลวงพี่น้องแรงงาน ไปที่น่านน้ำดังกล่าว นะครับทำให้เราไม่นิ่งนอนใจ เราได้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือในช่วงปี 57 ถึงปี 6061 ก็ทำให้พี่น้องแรงงานจำนวนหนึ่ง มากกว่า 4,000 คนได้กลับบ้าน อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราได้ดำเนินการช่วยเหลือที่ผ่านมา ทำให้เกิดผลกระทบ Impact ใหญ่หลวงไปถึงนานาชาติส่งผลให้เราต้องมาแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย